โอเคมาสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะก็คลิปล่าสุดของผมนี่น่าจะเมื่อประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วนะก็ ผมจำเป็นที่จะต้องอัพคลิปลง YouTube บ้างนะครับอัพคอนเทนต์ลง YouTube บ้างนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว YouTube เขาจะเลิกการเป็น partner กับผมนะ <laughs> ก็สภาพก็จะโทรมๆนะช่วงนี้นะดูบอลดึกนะครับ ไม่ว่ากันนะ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับเนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยก็ จะพาทุกๆท่านเนี่ยมารู้จักกับ AI ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการ generate รูปภาพหรือว่าสร้างรูปภาพขึ้นมาตาม ข้อความที่เราพิมพ์ไปนะครับที่สำคัญคือเจ้า AI ตัวนี้เนี่ยฉลาดมากนะครับเขาเข้าใจภาษาไทยนะครับเราสามารถที่จะพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปแล้วก็ให้เขาสั่งให้เขา generate รูปภาพสร้างรูปภาพขึ้นมาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่หน้าต่างหน้าจอของโปรแกรม Microsoft Edge นะครับ ไม่แน่ใจว่า ถ้าคนที่ใช้ Windows อยู่แล้วเนี่ย จะเป็นอาจจะมีเจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้ติดเครื่องมาอยู่แล้วหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับก็ให้ลองไปดาวน์โหลด มันลงกันได้ครับหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ Microsoft Edge ตัวนี้นะเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะ อ่ะผมเปิดโปรแกรม Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้นะทีนี้เวลาที่เราจะไปใช้ AI ของเขานะครับก็ให้มาคลิกที่ตรงนี้นะเป็นไอคอน Bing AI นะครับก็คือ AI ตัวนี้เป็น AI ของ Bing นะ อ่ะคลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ อ่ะมันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างแบบนี้นะครับประมาณนี้นะอ่ะพอเข้ามาที่หน้านี้นะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะครับมาคลิกที่โหมดตรงนี้ก่อนนะครับเป็นMore Creative นะครับก็คือ เจ้า Bing AI เนี่ยเขาจะมีอยู่3โหมดด้วยกันผมก็ไม่แน่ใจนะว่าแต่ละโหมดนี่มันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าถ้าจะใช้ในการสร้างรูปภาพผมแนะนำให้มาคลิกที่ตรงนี้นะ คลิกที่ตรงนี้ไว้นะครับ มา ทีนี้การสร้างรูปภาพนะครับก็ให้มาคลิกที่ตรง นี้นะ Ask me anything นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้การสร้างรูปภาพผมอาจจะพิมพ์แบบนี้นะว่าให้ช่วย สร้างรูปภาพ รูปภาพที่ผมต้องการนะครับผมอยากได้รูปภาพเกี่ยวกับวัน Halloween นะภาพเกี่ยวกับ ผีอะไรเงี้ยนะน่ากลัวน่ากลัวนะแต่เป็นแบบผีไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ จะบอกว่าให้ช่วยสร้างรูปภาพ ผีสาวใส่ ผีสาวอาจจะวักหน่อยไหมผีสาววัก ใส่ชุด ไทย โบราณ ยืนอยู่ในป่ากล้วย ตอนกลางคืน นะพิมพ์ประมาณนี้เลยนะครับ เขาเป็น AI ที่เก่งนะเขาเข้าใจภาษาไทยนะลองพิมพ์ไปเลยนะครับเขาฉลาดนะเขาเก่งเขา เข้าใจนะครับที่เราต้องการนะที่เราจะสื่อนะ โอเคดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ กด submit รอสัก แป๊บหนึ่งนะเขาตอบกลับมาเป็นภาษาไทยด้วยนะว่าฉัน จะพยายามสร้างรูปนั้นนะ มาดูกัน เฮ้ย ได้อยู่นะ อุ้ยน่ากลัว น่ากลัวมาก ดูเหมือนอยู่ในสวนกล้วยนะไม่ใช่ป่ากล้วย ก็โอเคนะอุ้ยน่ากลัวนะครับ หลอนอยู่ หลอนอยู่นะ อุ้ย ได้เลยครับเก่งมากนะเป็น AI ที่เก่งมากนะดูครับ อันนี้ดูแบบ แต่งหน้าขาวเกินไปหน่อยนะ ผมชอบรูปนี้มากเลยอะดูแบบ ขลังๆแล้วก็น่ากลัวดีนะ เห็นไหมครับว่าเขาจะ เก่งมากนะครับแล้วเขาฉลาดนะครับรู้ภาษาไทยนะเราสามารถที่จะพิมพ์ ภาษาไทยไปประมาณนี้เลยแล้วเราก็ได้รูปภาพอย่างนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองป้อน คำสั่งในการสร้างรูปภาพให้มัน ยากๆกว่านี้หน่อยนะ ผมอาจจะบอกว่าผมอยากได้รูปภาพที่แบบว่า มีคนกำลังยืนถ่ายผีสาวอยู่นะ <laughs> ยืนถ่ายผีสาวอยู่ ให้เห็นแบบ กล้องมือถืออยู่ในเฟรมด้วยอะไรแบบประมาณนี้นะ ผมอาจจะใช้คำว่า มุมมองบุคคลที่หนึ่ง มุมมองบุคคลที่หนึ่ง ถ่ายภาพ iPhone ถ่ายภาพ iPhone กับผีสาวเหรอ ถ่ายภาพ iPhone ของผีสาวใส่ชุดไทยโบราณยืนอยู่ในป่ากล้วยตอนกลางคืน มุมผมตกคำว่ามองนะมุมมองบุคคลที่หนึ่งถ่ายภาพ iPhone ของผีสาว วันนี้ ก็คืออยากให้เห็นแบบว่า เป็นเหมือนในฉากหนังอะไรเงี้ยแบบว่า คนกำลังยืนถ่ายภาพผีอยู่อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวลองมาดูว่าเขาจะเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อไหมนะแต่ผมเชื่อว่าเขาเข้าใจนะผมคิดว่าเขาเข้าใจเขาฉลาด อุ้ยน่ากลัว โอ้ อุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ยชอบชอบชอบ อันนี้หน้าผีดูบิดเบี้ยวๆหน่อยนะ โอ้นี่น่ากลัวมากเลย อุ้ย โอเค ผมได้รูปภาพตามที่ผมต้องการละ อะทีนี้มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้ดูนะ โอเคผมเมื่อผม สั่งเขาสั่ง AI Bing เนี่ย generate รูปภาพได้เราได้รูปภาพตามที่ต้องการได้แล้วนะ ผมอาจจะ คลิกที่รูปภาพขึ้นมาเพื่อที่จะแต่งรูปภาพเพิ่มนะครับเขาจะมีฟังก์ชันตรงนี้นะ เวลาที่เราคลิกคลิกดูรูปภาพขึ้นมาครับ เขาจะมีฟังก์ชันตรงนี้นะ Customize นะครับ คลิกเข้าไปที่ Customize ครับ อะ มันจะเข้ามาที่ Microsoft Designer นะครับ เข้ามาเราสามารถที่จะพิมพ์ คำสั่งเพื่อ แต่งรูปภาพได้นะครับ ดูทางขวาเนี่ยเขามีแบบว่าเหมือนกับว่า ภาพที่เขานำเสนอนะครับว่า สามารถทำได้ประมาณนี้นะ โอเค ที่ผมเข้ามาตรงนี้ผมต้องการที่จะเพิ่มเทคเข้าไปนะครับ เพิ่มเทคเข้าไปผมจะอาจจะพิมพ์ว่า แทรก ข้อความ ว่า Happy Halloween Day อะ ก็สั่ง generate ปึ๊บ โอเคเขาแทรกข้อความให้ผมแต่ว่าแทรกเกินเขาไม่ใช่แทรกเกินนี่พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ข้อความที่ผมต้องการเลยนะ Spooky Halloween ผมอาจจะบอกว่าแทรกข้อความ เฉพาะคำว่า Happy Halloween Day เท่านั้น ต้องเท่านั้นนะคิดว่าพิมพ์แค่นี้เขาน่าจะเข้าใจโอเคมา ดันไปพิมพ์ข้อความอะไรเข้ามาก็ไม่รู้นะ ผมอาจจะใช้คำสั่งไม่เคลียร์เองนะครับ อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันไหนดูหลอนๆเฮ้ยเป็นแอนิเมชันด้วยโอ้โห ประมาณนี้แล้วกัน วิน่ากลัวจังเลย โอเค ผมได้รูปภาพตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ การใช้งานก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็น AI ที่ฉลาดมากแล้วก็ มีประโยชน์มากนะ สามารถที่จะ create รูปภาพแล้วก็นำเอาไปประยุกต์ใช้ได้ หลากหลายเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขามีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ อาจจะมีลิขสิทธิ์แบบว่าไม่ให้เอาไปใช้ในเชิงการค้าหรือว่าเชิงพาณิชย์นะ ทำเล่นๆขำๆนะไม่ให้เอาไปขายอะไรประมาณนี้นะ โอเค ผมได้รูปภาพตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ